อุ้ย โอเคโอเคพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ น่าจะกระบังแตกนะครับตรงเนี้ย โอ้ แตกตรงรอบ หลังเล็กสมัย โอ้ยหืม สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับมานุพาพี่น้องไปยามรอบครับ น้ำขึ้นหลายครับมื้อนี้ เดือน วันมื้อนี้วันที่เก้านะครับวันที่เก้าเดือนตุลา <laughs> น้ำขึ้นเดือนสิบนะครับ ก็บ่เคยมีมาก่อน นะครับปกติมันจะขึ้นเดือนกันยาออกธงนะครับ ปีนี้มาหลาแห้งนะครับ ไปไปเบิ่งครับน้ำขึ้นหลายแห้งนะครับมื้อนี้บ่นุย้ายเข้าไปใส่ในป่าพูนนะครับ เห็นบ่พี่น้องครับเห็นป่าพุ่นบ่นั่นล่ะ ใส่ไว้ในป่านะครับน้ำมันลัดป่าพี่น้อง ไปเบิ่งว่ามื้อนี้ รอบเฮาสิซ้ำใดนะครับ มันหลาครับตัวแปรสำคัญคือมันหลาแล้ว <laughs> ถ้ามันบ่หลานี่รับรองว่า จวกนะครับ โอเคครับไปเฮาลุยกันครับ มื้อนี้บ่ได้ไฟมานะครับ มันเป็นอากาศครึมๆพี่น้อง <laughs> มื้อนี้นะครับมันเป็นอากาศครึมๆครึมฟ้าครึมฝน ไฟก็บ่ได้เอามาโอ้จักสิได้ภาพแบบใดเด้อพี่น้องเอ้ย เออ ทางเคยหลอดมันก็จุปลายใหม่แล้ว โอ้ แสงหน่อยแห้งนะพี่น้องครับจักสิได้บ่ได้นะครับ ภาพจักสิสวยบ่สวยเด้อ แสงหน่อยครับ เบื้องหลังแหลกครับ น้ำท่วมไปเบิดแล้วนะพี่น้อง เมื่อวานมันมีโน่นอยู่ทางนั้นนะครับมีโน่นเป็นโน่นดินนะ มื้อนี้ท่วมไปเบิด เรียบร้อย อุ้ย โอเคโอเคพี่น้องครับ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง หืม สุดยอดครับมื้อนี้ครับ น้ำมาหลานะครับ เสียดาย ผูกคักแน่เด้อพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้องครับ น่าจะกระบังแตกนะครับ ตรงเนี้ย โอ้ เสียดายเด้บัดนี้ <coughs> จักบ่แตกยามใดเด้อพี่น้อง บ่ได้เมื่อง่ายดอกครับ แต่งกระบังก่อน โอ้ โอ้ยกระบังแตกพี่น้องเอ้ย แตกตรงรอบ หลังเล็กสมัย โอ้ยอื้อหือ อู้แต่กระบังบ่แตกพี่น้อง เบิ่งบ่จืดนะครับหลังนี้ครับ โอ้เสียดายเด้ สิแหละครับมันน้ำมันไหลแห้งนะครับ มันคุ้มยากนะ เบิ่งพี่น้องโอ้ นะครับปลากด ปลาขะแยงนะ โอ้เสียดายกระบังแตก เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย เจ้าว่าแตกแต่เว้นหรือว่าแตกกลางดึกนะครับ ถ้าแตก กลางดึกกะ ให้เนี่ยแตกแต่เว้นอยู่โอ้แสดงว่าไปหลายนะครับ ผมตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวจะค่อยมาจัดการมัน ไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งทั้งพูนครับฟังทางนั้น แตกครับแตกแน่นอนนี่ แตกเลย กระบังแตกพี่น้องลักหักเลย โอ้น่าเสียดาย อืม สิคักๆแน่ๆก็บ่ได้เนาะ ครับทั้งหนาแล้วครับ ว่าสิจัดหนักๆก็บ่ได้จักเทื่อ กระบังแตกอีก ครับหลังนี้อยู่นี่ครับ ว่าสิเอาขึ้นให้พี่น้องเบิ่งแบบ จวด จักบาท ยังบ่ทันได้ โอ้ ฟังสิ ปลากุมพี่น้องโอ้ ปลากุมเถา โอ้ คุณนะพี่น้อง ปลากุม โอ้เสียดายหลังนั่นเด้พี่น้องเอ้ย เกือบเต็มคุ <laughs> นี่พี่น้องครับ แสงอาจจะหน่อยนะครับพี่น้อง โอ้ยปลากดปลาขะแยงครับมีปลาขาวป่นจังหน่อย ทางมัน โอเคครับ ถ้ากระบังบ่แตกนะพี่น้องครับ พี่น้องครับถ้ากระบังบ่แตกนะรับรองเลยว่ามื้อนี้แบบยกขึ้นจวดเลยนะครับ กระบังแตกพี่น้องเอาใจได้กับบ่อยู่ ขนาดปักหลักค้ำไว้แล้ว <laughs> ยังบ่อยู่อีก เดี๋ยววานุแก้ไขแล้วนะครับเดี๋ยวตอนบ่ายเฮามาเบิ่งอีกรอบนึงพี่น้อง บ่รู้ว่า ตอนบ่ายก็สิบ่ปานใดดอกแต่มื้ออื่นเช้า มื้อมื้อมื้อหน้านะ <laughs> คิดว่าเจ๋งแน่นอนนะครับพี่น้องไปครับมื้อนี้ครับ อ่ามา พาพี่น้องมายามรอบม่วนๆครับ รอบหมานเฮา สูตรนี้พี่น้องเฮ็ดน้ำข้นได้เลยนะครับพี่น้องครับบ่ต้องคิดมากง่ายเลยครับเฮ็ดน้ำข้นผมเลยหมานแน่นอนพี่น้องครับมื้อนี้ครับกลับบ้านครับ ขอให้พี่น้องสุขผู้ทุกคนหากินหมาน มีความสุขกันสุขผู้ทุกคนพี่น้องครับสวัสดีครับ